ฮะ
258
ใส่
582
582เอาเนียนอยู่บอกเลข582นะครับพ่อแม่พี่น้อง ฮะ
ปู่มาบอก
บอกตัวไหน
258
25ครับผมขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ โอ้เหนื่อยพ่อแม่พี่น้องเดินขึ้นมาเหนื่อย ครับวันนี้เราก็ได้มา ร่วมงานนะครับผมมาเอาโชคใหญ่บุญใหญ่นะฮะ กับปู่วัดป่าสายเขมรนะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นการ มีสายบุญนะครับผมเอาองค์พระประธาน มาถวายนะครับที่ วัดปู่เขมรนะครับเนาะตอนนี้ก็จะ วนรอบอุโบสถนะฮะตอนนี้ก็ยังหลังคาก็ยังไม่มีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับเนาะ โอ้เมื่อกี้เดินมาครับ หอบเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ครับครับตอนนี้ก็กำลัง แห่ นะครับแห่รอบ3รอบนะครับผม ครับ วันนี้มาบุญใหญ่กันนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ครับ ปู่วัดป่าสายเขมรนะครับเนาะ วันนี้เราจะมาขอโชคขอลาภนะครับกับท่านนะ ไป เอาบุญใหญ่กันครับผม ร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้มา สะสมบุญใหญ่ในวันนี้นะครับเนาะ ครับ ปันนายิโก ครับ อันนี้เราก็มาเดินรอบพระ อุโบสถนะฮะหรือว่า แต่ยังไม่เสร็จนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เสร็จจากนี้ไปเราก็จะมาดูแนวทางของปู่นะฮะ ฮะ
258
ใส่
582
582เอาเนียนอยู่บอกเลข582นะครับพ่อแม่พี่น้อง ฮะ
มาบอก
บอกตัวไหน
258
258โอ้เอา ครับผมอันนี้ก็ <laughs> เจอเณรพอดีนะครับผมเณรก็บอกปู่มาบอกเมื่อคืน258นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ครับเป็นแนวทาง ของเณรนะฮะเป็นแนวทางของเณรนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับแห่เสร็จเราจะลงไปข้างล่าง เพื่อจะ นำองค์พระประธานไป ไว้ข้างล่างนะครับเนาะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหาแนวทางแล้วก็มาสอบถามปู่ว่าแนวทางจะเป็น ตัวไหนนะครับเนาะปู่จะมีตัวไหนโค้งสุดท้ายแบบไหนมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันนะครับเนาะครับเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันครับผมไปชมกันครับ ครับผมอันนี้เราก็ได้ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับผม ครับเราจะมาชมแนวทางนะครับของปู่วัดป่าสายเขมรนะครับเนาะเมื่อกี้เณรก็เผลอหลุดออกมานะครับ258นะครับพ่อแม่พี่น้อง ทีนี้เราจะมารับชมแนวทางของปู่วัดป่าสายเขมรว่าโค้งสุดท้ายจะเป็นแบบไหนนะครับเนาะเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับ เอามาถึงก็มีตัวเลขเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ตัวนี้นะครับปู่ ใครเขียนไว้ครับปู่ <laughs> โอ้อยู่ตรงกล้วย ครับนะกล้วยอยู่ตรงไหนเนาะกล้วยทีนี้ ลุมอะไรกันนะครับ เดี๋ยวขอเว้นระยะห่างก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะได้เข้าไป ขอแนวทางกันข้างในนะฮะเดี๋ยวเว้นระยะห่างแป๊บหนึ่ง ต่อให้คนน้อยๆก่อนนะครับเซฟตัวเองไว้ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
ท้ายแล้ว
อันนี้โค้งสุดท้ายเหรอครับอาจารย์ตรงเต็ง
ครับโค้งสุดท้ายครับ ลอง
คืออาจารย์เขียนใส่ต้นไอ้ กล้วยไม่ใช่ต้น โค้งสุดท้ายปู่วัดป่าสายเขมรนะครับเนาะ ครับก็มี6162นะครับ9612 8582นะครับ เขียนใส่กล้วยไว้นะครับ ใช่ไหมอาจารย์
เพิ่นปล่อยใส่หน่วยกล้วยเลยค่ะรอบนี้เอาแบบกล้วยกล้วยเลยค่ะเงิน
ครับ มาถึงก็เห็นตัวเลขเลยนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับมาถึงใส่ตัวเลขเลยนะครับเนาะ
จำงวดก่อนได้บ่ที่เพิ่นเขียนให้นั่นน่ะ
ยังไงครับอาจารย์
เขียน
งวดก่อนเขียนแบบไหนครับ
ก็เขียนจังซี่เด้1295บ่แล้วก็เขียน0ไว้ข้างๆ
ครับ นี่นะครับผมแนวทาง ของปู่วัดป่าสายเขมรนะครับเนาะ
มาเกี่ยวกล่องก็เลยเอากล่องก่อนด้วย
เอาทางไหนกัน
นี่ มีสามหน่วยกล้วย
มีอยู่สามหน่วย
กล้วยสามหน่วย
กล้วยสามหน่วย
เพิ่นบอกว่ากล้วยสามหน่วย
กล้วยสามหน่วย พอแล้ว
เขาถ้าไล่สดมันบ่เห็นต้องออกมาข้างนอก
ครับนี่คือสรุปนะครับเนาะ ปู่วัดป่าสายเขมร ครับ
85นี่ก็มาแห้งด้วยค่ะท่านผู้ชม
แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะทะเบียนรถก็443นะครับ ส่วน9612นี่อยู่ที่กล้วยนะครับ มี85 82 61 62นะครับผม
จับกู้เอาปูนะ
ครับจับคู่เอาครับผม วัดป่าสายเขมรนะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ ผมช่องโอปอพารวยนะครับเนาะ ครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขก็ปู่เขียนใส่กล้วยไว้นะครับ ผมก็แคปหน้าจอไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าชอบกับแนวทางของปู่พระอาจารย์สายเขมรเรานะครับเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ ครับบรรยากาศ วันนี้บรรยากาศดีนะครับ ฝนไม่ตกมี ญาติโยมนำพระมาถวายนะครับเนาะก็อนุโมทนากับทุกท่านนะครับที่ได้ มาทำบุญวันนี้นะครับเนาะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ